สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับมาพบกับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้องบัดตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง กับ คลิป อี พี สาม การเพาะเห็ดปวกการหมักเชื้อเห็ดปวกนะครับพ่อแม่พี่น้องได้เชื้อดีแห้งครับพ่อแม่พี่น้องรอบนี้ได้ดีแห้งครับเพราะว่าผมใส่หัวเชื้อเห็ดจริงๆดอกเห็ดจริงๆถึงสามถุงใหญ่ๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องหัวเสือขาวแห้ง เทือที่แล้วเนี่ยผมแค่อัปเดตให้เบิ้งครับพ่อแม่พี่น้องคลิปที่แล้วผมอัปเดตให้เบิ้งว่าหัวเชื้อมันดีขนาดไหนเยอะขนาดไหนครับพ่อแม่พี่น้องบัตตานี่ ผมสิมากกอกครับผมบัตตานี่ผมเตรียมขวดไว้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องเป็นขวดสองลิตรนะครับสำหรับที่ผมสิกรอกให้ เอฟ ซี ที่สั่งผมนะครับวันนี้ผมกรอกเสร็จผมจะไปส่งให้ เอฟ ซี ที่สั่งไว้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่จองไว้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้เชื้อเห็ดของผมนี่ผมการันตีได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องเกิดล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับเพราะว่าสูตรนี้ จะไม่เหมือนสูตรที่แล้วสูตรที่แล้วที่ผมได้ขายไปนั้นเป็นแค่สูตรดอกเห็ดเฉยๆครับพ่อแม่พี่น้องสูตรนี้เป็นสูตรแบบ มีดอกเห็ดของแท้และก็กากน้ำตาลหัวกะปิหัวเชื้อแล้วก็เจ้าปวกครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องยอมรับว่า ลังเทือเฮาก็ต้องเอาสูตรเขามาครับทำไมถึงต้องเอาสูตรเข้ามาเอาสูตรเข้ามาผสมผสานถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไหมครับแม่นบ่เฮาต้องลองครับพ่อแม่พี่น้องมาจะนี่ ผมขอตอบคำถามขอนอกเรื่องในคลิปนี้เลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมันมี เอฟ ซี ครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายคน เอฟ ซี หลายคนที่ติดตามคลิปสมุนไพรเพราะว่าช่องผมสิอัพอยู่สามอย่างสิอัพทั้งเพลงอัพทั้งวิธีหาอยู่หากินแล้วก็สมุนไพรครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เกี่ยวกับ พวกกระทรวงเกษตรอย่างนั้นแล้วแต่ครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมสิอัพปนกันหมดเลย เอฟ ซี ที่ติดตามสมุนไพรถามผมมาว่าอาจารย์ ถามจริงๆเถอะสมุนไพรฟ้าทลายโจรเนี่ยมันสามารถป้องกัน โควิดได้ไหม ผมตอบตามตรงเลยครับพ่อแม่พี่น้องตอบตามความรู้สึกของผมเลยนะพ่อแม่พี่น้องผมว่าบอนะ ไม่สามารถป้องกันได้นะครับ เพราะว่าเขาเว้าอีหยังหลายก็บ่ได้เว้าอีหยังหลายแล้วย่ำย่ำ creator YouTube ตรวจสอบเขาสิเขาสิเล่นงานผมครับพ่อแม่พี่น้องต้องเข้าใจนำเด้อครับเด้อ ตามความคิดส่วนตัวผมฟ้าทลายโจรไม่สามารถที่จะยับยั้งเชื้อโควิดได้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องแต่ มันสามารถ ยับยั้งอาการทุเลาอาการป่วยและก็สร้างภูมิต้านทานได้อย่างดีครับพ่อแม่พี่น้องเข้าใจตามนี้เด้อครับเด้อ มันก็ คือว่าผู้ใดป่วยผู้ใดไข้อ่ะมันสร้างภูมิต้านทานได้อย่างดีครับ ทำความเข้าใจตามนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมตามที่ผมได้ร่ำเรียนมานะครับฟ้าทลายโจรมันก็แค่ สร้างภูมิต้านทานนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนที่สตรีมีครรภ์ตับไตไส้พุงห้ามกินเด้อครับเด้อก่อนสิกินก็ควรไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนเด้อครับเด้อสำหรับฟ้าทลายโจรนะครับผมแต่เกี่ยวกับสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ เกี่ยวกับ ระบบ สตรีมีครรภ์กับตับไตไส้พุงห้ามกินด้วยครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะมาตอนนี้เฮานอกเรื่องจบกันแล้วครับพ่อแม่พี่น้องทีนี้เราไปดูกันเลยเราไปดูเลยกับ อี พี สามครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เด้อครับเด้อ การหมักเห็ดปวกการหมักเชื้อเห็ดปวกเห็ดโคนซีมีแค่ อี พี สามนะครับพ่อแม่พี่น้องสี่บ่มีต่อ อี พี สี่แล้วนะครับผมจะจบแค่ อี พี นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องไปเฮาไปเบิ่งกันไปกรอกเชื้อเห็ดพร้อมๆกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องไปเลยครับ เทื่อที่แล้ว เทื่อที่แล้วนะครับผมได้อัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งทีนึงแล้วเนาะครับเนาะมาตอนนี้เรามาทำ อี พี สามกันเต็มๆเลยครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง หัวเสื้อเข้ามักครับเราหมักแล้วจะได้แบบนี้เลยครับหัวเสื้อนี่ครับเนี่ยจะมีกะปิ ครับผมกะปิเป็นหัวอาหารมันครับผม ส่วนข้าวสุกครับผมก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ขึ้นมาครับ แล้วก็กากน้ำตาลครับพ่อแม่พี่น้องสิขึ้นแบบนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้องสิขึ้นสีสีเลยนะครับไอ้สีขาวๆเนี่ยมันจะเป็นแบบเสื้อดอกเห็ดน้ำได้ครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับนะอ่านี่ทีนี้มากวนให้ดูครับก่อนเฮาสิกรอกใส่ขวดอันนี้ขวดครับผมพ่อแม่พี่น้องเนี่ยขวดผมเตรียมไว้กรอกให้ เอฟ ซี ครับขวดสองลิตรขวดลิตรหนึ่งครับนี่ครับผม ขวดสองลิตรก็เป็นขวดละห้าร้อยบาทนะครับคันขวดลิตรหนึ่งก็เป็นขวดละสามร้อยบาทครับผมอ่าทีนี้เฮามากวนกวนอ่า ก่อนเฮาจะกรอกเข้ากวนให้สีขาวๆมันแตกกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนที่เราจะกรอกใส่ขวดให้ เอฟ ซี นะเรากวนให้ สีขาวมันแตกออกจากกันก่อน แล้วเราค่อยกรอกครับ ไอ้ตัวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องไอ้ตัวที่ว่าเม็ดน้อยๆน้อยๆน้อยๆนี่บ่ต้องสังเกตบ่ต้องสงสัยเด้อว่าอีหยังครับพ่อแม่พี่น้องปวกครับพ่อแม่พี่น้องไอ้ตัวน้อยๆเล็กๆเนี่ยคือปวกนะครับคือปวกครับเนี่ย บ่ต้องย่านบ่ต้องสังเกต อีหยังหลายครับว่ามันเป็นหนอนอีหยังหนอนก็แล้วแต่ครับหนอนก็เกิดครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะมาจะนี่เขากวนก่อน แต่เอากล้องออกไกลๆในเบิ้ง มันตายตรงตรงถังในบ่ กล้อง อ่า มาจะนี่เขาก็ประกอบครับ สูตรนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องสูตรนี้เด้อครับเด้อ อันนี้เดี๋ยวผมสิกรอกให้ เอฟ ซี ที่สั่งไว้ก่อนครับ สูตรนี้นะครับนะ สูตรนี้จะเป็นสูตรคนขยันนะครับเนาะ สูตรคนขยัน สูตรที่ ใช้เวลาแค่ยี่สิบห้าวันหรือสามสิบวันก็เกิดครับแต่พื้นที่ต้องได้เลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องพื้นที่ต้องได้น้ำเด้อครับบ่แม่นฝนตกตกซะจนแบบ ตกจนแบบบ่มีเวลา ตกจนแบบบ่มีเวลาเพาะเสื้อเนี่ยมันก็บ่แม่นเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมันก็บ่เกิดให้เด้อครับอ่านี่ผมจะกรอกให้แล้วนะสำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งผมครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เทือกรเนี่ยนะครับเนาะ นั่งคนเนี่ยครับอยากได้ตัวขาวมานํครับ มันบ่เกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องมันเกี่ยวกับหมักแล้วอ่ะบัดรอบนี้ผมสิกรอกตัวขาวให้น้ำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องรอบนี้เด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งนะครับกรอกตัวขาวให้พร้อมเลยอ่านี่ครับกรอกให้เลย นี่ อ่าบัดนี้ผมกรอกให้ ตัวขาวให้เต็มขวดพร้อมครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สิบท่านแรกนะครับพ่อแม่พี่น้องสิบท่านแรกนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะสิบท่านแรกเนี่ยผมกรอกให้แบบ สองขวดแถมหนึ่งขวดครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือขวดสองลิตรนะครับอันนี้คือขวดสองลิตรนะครับนี่นะขวดสองลิตรนะครับผมกรอกให้เลยครับ เดี๋ยวผมก็เสียให้ เมียผมออกไปส่งให้แล้วครับ อันนี้ผมส่งตัวที่ผมกรอกอยู่นี่ผมส่งไปกระบี่แล้วครับเด้อนี่ตัวตัวเนี้ยของกระบี่นะครับ ตัวเนี้ยของกระบี่นะครับ
บ้านหนูเหรอ
กระบี่ ตัวที่ผมกรอกเนี่ยผมกรอกให้พี่ทับทิมทอง พี่ทิมทอง
จังหวัดเดียวกันเลย
พื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมสิกรอกไปน้ำอธิบายไปน้ำพื้นที่ที่เฮาสิไปเฮ็ดเด็ดนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเราต้องเดินหาพื้นที่ที่มีปลวกด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องคันบ่มีปลวกมันก็สิยากแน่กับการไม่กับการเกิดนะครับพ่อแม่พี่น้องลางคน เอฟ ซี ลางคนเอาไปเพาะแล้วคันมันบ่เกิดปุ๊บก็สิมาบอกมาว่าผมอีกแล้วครับ มาก็จะมาว่าผมอีกว่าทำไมถึงไม่เกิด มันบ่ได้เกี่ยวเลยครับพ่อแม่พี่น้องมันเกี่ยวกับพื้นที่ของเราด้วยนะครับ ต้นอะไรก็แล้วแต่ครับพ่อแม่พี่น้องได้ทุกต้นนะไม่จำเป็นว่าต้องต้นมะม่วงต้นอะไรทุกต้นนะครับ มันเกิดเหมือนครับพ่อแม่พี่น้องแต่ต้องเป็นชายคาหรือใต้ร่มไม้ที่มีแสง เอฟ ซี บางคนบอกเข้าใจคำว่าแสงอากาศแสงอากาศหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าแสงที่มันถ่ายเทลงสู่โคนต้นได้นั่นเด้ครับพ่อแม่พี่น้องเขาบอกเข้าใจครับ ยกเว้นต้นมะพร้าวครับพ่อแม่พี่น้องต้นมะพร้าวจะไม่เกิดนะสำหรับต้นมะพร้าวเด้อต้นมะพร้าวฟังให้ดีนะครับต้นมะพร้าวจะไม่เกิดนะ เอาต้นมะม่วงต้นอะไรก็ได้ทุกต้นครับยกเว้นต้นมะพร้าว อันนี้ของพี่ทีมทองนะครับอันนี้ของพี่ทีมทองนะสามขวดครับผมเพิ่นสั่งสองขวดผมแถมไปขวดหนึ่งครับ อ่าอันนี้สำหรับ อันนี้สำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ผมก็ไม่รู้ว่า เพิ่นอยู่ จังหวัดอีหยังครับเพิ่น add มาทางไลน์ผมครับอันนี้ผมกรอกให้ ขวดสองลิตรกว่าครับผมก็ตัวนี้ตกไปถึงสามลิตรครับผม ให้ขวดใหญ่ๆเลยครับเป็นสั่งขวดหนึ่งสำหรับสิบท่านแรกนะครับ เมื่อนี้ผมส่งให้ทั้งหมดสิบเอ็ดคนเด้อครับเด้อ มันก็จะเป็นคลิปยาวแน่ผมก็สิตัดมันก็ มันก็จะเป็นคลิปยาวเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องผมก็สิตัดขออภัยด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อไอ้ตัวนี้มันเป็นขวดลิตรครึ่งเด้อครับเด้อลิตรครึ่งผมก็จะกรอกให้สองขวดนะครับเด้อมันเป็นขวดลิตรครึ่งเนาะ จะส่งให้ สำหรับ สิบท่านแรกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เป็นขวดลิตรครึ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องขวดลิตรครึ่งนะครับ เทื่อที่แล้วผมก็เพาะ เพื่อที่แล้วนี่ผมหมักขอด หนึ่งร้อยลิตรคือกันครับพ่อแม่พี่น้องแต่กำเมิดครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สั่งจนหมดนะครับเทื่อที่แล้วนี่ เอฟ ซี บอกว่า มันก็ได้ผลดีอยู่แต่ว่ามันเกิดบ่ค่อยเต็มที่มันอยู่กับพื้นที่นั่นครับพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นว่ามันสิให้มันเกิดอย่างเดียวเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมันอยู่พื้นที่นะมันอยู่กับพื้นที่ด้วยนะ มันคนก็ไปหมักจนแบบฝนตกจนแบบบ่มีเวลาให้เห็ดเกิดครับมันก็บ่เกิดให้ แต่เห็ดนะครับถ้ามีหัวเชื้อมันจะเกิด แน่นอน ไม่ว่าเดือนไหนก็เดือนหนึ่งแหละในภายหกเดือนเกิดแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องตามเพจตามอย่างที่ว่า เอฟ ซี บอกว่าไปสั่งเขามาแล้วมันบ่เกิดอ่ะมันเกิดครับผม แต่ส่วนมากตามเพจที่เขาฝังดินฝังดินอ่ะมันเกิดมันก็เกิดหม่องเดียวครับมันบ่บ่คือที่เฮาหดน้ำเนี่ยมันหดน้ำเนี่ยมันเกิดทั่วครับพ่อแม่พี่น้องที่เขาฝังดินน่ะมันจะเกิดอยู่ที่เดียวนะครับที่เขาเฮ็ดนะ มันจะเกิดอยู่ที่เดียว เชื้อมันจะไม่กระจายแต่ตัวที่เฮาเสียเอาไปหดน้ำเนี่ยเชื้อกระจายเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง สมมุติว่า ใครอยากได้หัวเชื้อเข้มเข้มข้นครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับเด้อที่ผมกรอกไปแล้วนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ผมกรอกไปแล้วเนี่ย สามารถเติมน้ำได้สิบลิตรหรือยี่สิบลิตรถ้าใครอยากเอาเข้มข้นหน่อยก็เติมแค่สิบลิตรเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อเติมน้ำสิบลิตรแล้วก็ราดเลยใส่บัวราดเลยครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนที่อยากได้เสื้อเข้มข้นเลย ไม่ต้องเติมครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องเติมน้ำใส่บัวราดเลยครับพ่อแม่พี่น้องต้องราดเลยให้เร็วๆเนี่ยเด้อใส่บัวราดเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่กรอกไปเนี่ยครับผมสำหรับตัวนี้นะก็เติมได้เลยครับยี่สิบลิตรครับสำหรับอันนี้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่เด้อที่ผมสิส่งไปให้นี่เด้อครับเด้อ เพิ่นสั่งมาแค่ห้าร้อยแต่ผมแถมให้สองขวดเลยครับห้าร้อยผมแถมให้สองขวดเลย เสียหัวบ่ส่งไปในพัสดุเสียหัวอีกแล้วบ่หัว โอเคไม่รั่ว
เดี๋ยวก็ถุงไอ้นั่นก็ได้
อ่า โอเคไม่รั่วครับพ่อแม่พี่น้องต้องเช็คเบื้องก่อนครับก่อนจะไปหอดเพิ่นเดี๋ยวเสียหัวอ่าไม่รั่วใช้ได้ ก็คันกรอกหมดแล้วมันสิหลายครับพ่อแม่พี่น้องมัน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 สิใส่เวลาด่วนครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับสูตรนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะสูตรนี้ บ่าวโอ๋นะครับพ่อแม่พี่น้องบ่าวโอ๋การันตีได้เลยว่าเกิดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับพ่อแม่พี่น้องแต่ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่ของ คนที่เพาะด้วยแต่ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่ของคนที่เพาะด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิด แต่ให้เราไปเดินหาปลวกนะครับพ่อแม่พี่น้องพื้นที่ที่เราจะลาดครับ เพราะว่าเราต้องอาศัยปลวกด้วยถ้าไม่มีปลวกเลยมันจะไม่เกิดนะสำหรับเห็ดปลวกครับพ่อแม่พี่น้อง หัวเชื้อตัวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องหัวเชื้อตัวนี้เวลาเราลาดไปสังเกตดูได้เลยครับตอนกลางคืนจะมีปลวกขึ้นมากินใบไม้ มาแทะใบไม้นี่คือเรื่องจริงครับ ปลวกขึ้นมาแทะใบไม้เพราะมันหอมเชื้อเห็ดนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง และสูตรเนี้ยได้ผสมผสานไปแบบเยอะมากครับพ่อแม่พี่น้องทั้งกระปงกะปิอย่างหลายอย่างครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เบิ่งคลิป อี พี สองเสียงรู้เลยว่าผมผสมอะไรไปว่าผมผสมอะไรไปบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับนะมันสิจบแค่ อี พี สามเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อผมมาอัปเดตให้เบิ่งแล้วหัวเชื้อสุดยอดมากเลยครับพ่อแม่พี่น้องมันขึ้นแบบขึ้นแบบขาวแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องมันขึ้นแบบขาวแห้งเลยครับเนี่ย เนี่ยขึ้นแต่จะขาวแห้งครับเนี่ย อันนี้ผมจะกรอกหมดวันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องผมกรอกหมดวันนี้แหละจะเดี๋ยวผมไปหาขวดเพิ่มก่อนเพราะว่าขวดสำนีว่าพ่อหรอกครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องส่งให้ เอฟ ซี กันครับ สำหรับผู้ใดนะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่ยังไม่ได้ส่งเด้อครับเด้อ เบอร์โทรผม ผมเซให้เบอร์ ไอ ดี ไลน์ไปครับพ่อแม่พี่น้องตามนี้เลยครับเนี่ยเนี่ยจะขึ้นอยู่เนี่ยครับตามนี้เลยแล้วก็ แอดมาถามผมว่าต้องพบแบบไหนแบบไหนนะครับพ่อแม่พี่น้องผมสิให้คำแนะนำไปครับที่ผมกล้าแนะนำเพราะผมใช้ได้ผลมาแล้วเพราะผมทำมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องผมเลยถึงกล้าแนะนำนะถ้าผมไม่ได้ทำมาผมจะไม่กล้าแนะนำนะครับพ่อแม่พี่น้อง มันคือจังไปตัวกันครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เบิ่ง อี พี หนึ่ง สอง สามของผมที่อยู่นครนายกก็จะรู้ดีว่ามันเกิดหรือไม่เกิดครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้มันสูตรที่ว่าผมไม่ได้ผสมอะไรเลยแต่ตัวนี้ผมผสมหลายแห้งครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่งสูตรนี้มันจะได้ผลดีมากครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยาก สั่งเสื้อเห็ดก็ตามนี้เลยเด้อครับเด้อก็ยังพอมีเหลือให้อยู่ครับประมาณสิบ ยี่สิบขวดครับผู้ใดเร็วก็ได้ก่อนเด้อครับแต่ผมก็ไม่ใช่ว่าหมดแล้วจะหมดเลยผมก็จะหมักไว้เผื่อ เอฟ ซี รุ่นหลังอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องเพราะมันก็มีคนเข้ามาเบิ่งเรื่อยๆเด้อครับเนาะเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ อี การหมักเชื้อเห็ด อี พี สามก็สิมีอยู่ซ้ำนี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็ย่ำเพาะ ก็ไปเดินหาที่มีปลวกหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องถึงบ่มีปลวกนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่มันก็ใส่เวลาเนี่ยถึงจะไม่มีปลวกเวลาเราลาดไปปุ๊บมันก็จะมีปลวกขึ้นมากินเองโดยอัตโนมัติของมันเลยครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเห็ดปลวกมันต้องอยู่คู่กับปลวกนี่มันคือเรื่องจริงมันก็แปลกดีเลยครับพ่อแม่พี่น้องถ้าไม่มีปลวกไม่เกิดเออมันก็แปลกดีคือกันครับพ่อแม่พี่น้องถ้ามีปลวกเลยอ่ะปลวกใหญ่ๆเลยเราลาดเทลงไปในปลวกเลยอ่ะยิ่งเกิดดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยิ่งเกิดดีบางคนว่าเอ๊ะ บ่าวโอเทลงไปในจอมปลวกเวลาเวลาปลวกเวลาเห็ดปลวกมันเกิดปลวกไม่แทะหมดเลยนะบอแทะครับพ่อแม่พี่น้องมันสิแทะเป็นบางดอกแค่นั้นเองครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อบ่าวโอก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อครับเดี๋ยวต้องเฝ้าไปส่ง หัวเชื้อให้ เอฟ ซี ก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดมีปัญหาอย่างเกี่ยวกับการเพาะเห็ดปวกว่าทำไมถึงมันไม่ขึ้นครับบ่แม่นว่าบ่ขึ้นเลยนะครับ สมมติว่าเราเทเชื้อลงไปบริเวณหน้าบ้านเรา มันไม่ขึ้นเดือนนี้ มันต้องขึ้นในภายหกเดือนครับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดปวกผมการันตีได้ต้องขึ้นในภายหกเดือน แต่มันต้องอยู่กับพื้นที่ของเราด้วยว่าปวกเยอะไหม สิ่งนำพาหัวเชื้อจะเยอะไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้ามีหัวเชื้อราดลงไปแล้ว มันต้องเกิดในภายหกเดือน ถ้าเป็นสูตรของจาวปวกกับกากน้ำตาลครับ ฟังดีๆด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง จาวปวกกับกากน้ำตาล มันจะเกิดใช้เวลาหกเดือน แต่ถ้าเป็นสูตรจาวปวกดอกเห็ด แล้วก็กะปิกากน้ำตาล มันจะเกิดในภาย ยี่สิบห้า วันหรือ สามสิบ วันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อก็บ่าวโอ๋ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเสียไปส่งให้บ่ท่านเขาเสียมาเอาพัสดุเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปส่งในเมืองนะเขาเสียมาเอาพัสดุสี่โมงแรงครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวโอ๋ขอลาไปก่อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องก็ให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญทวนหนาถูกหวยรวยเบอร์อยู่ดีมีแห้งปราศจากโควิด มันกำลังแห้งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ไปใดมาใดสวมแมสน้ำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องด้วยความเป็นห่วงจากบ่าวโอ๋อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ